สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับน้องหอมหนุ่มเชียงตุงนะคะ วันนี้นะคะ หนูก็จะพาพี่ๆ FC นะคะ มาติดชีวิตน้องหอมนวล 1 วันนะคะ ว่าชีวิตประจำวันน้องหอมนวลนะคะ ก็จะมีอะไรบ้างนะคะ จะทำอะไรบ้างนะคะ เพราะว่าน้องหอมนวลนะคะ อยู่บ้านคนเดียวนะคะ แล้วก็
เพิ่นหันดี
น้องหอมนวลนะคะ อยู่บ้านคนเดียวนะคะ พ่อก็เสียไปตั้งแต่น้องหอมนวลเด็กๆ แล้วนะคะ คือน้องหอมนวลสู้ชีวิตมากเลยนะคะ ต้องทำกับข้าวกินเองอะไรกินเองทุกวันเลยนะคะ แล้วก็ต้องใช้ชีวิตแบบนี้ทุกวันเลยนะคะ แล้วก็แม่นะคะ แม่ก็แต่งงานแล้วก็ไปอยู่กับแฟนครอบครัวใหม่แบบนี้นะคะ น้องก็เลยอยู่บ้านคนเดียวนะคะ ก็น้องก็อาศัยอยู่ที่บ้านเก่าที่ใหม่นะคะ ก็น้องหนูก็จะพาพี่ๆ FC นะคะ มาติดชีวิตน้องหอมนวลนะคะ ว่าน้องหอมนวลจะน่าสงสารแค่ไหนนะคะ โอเคค่ะ ไปชมกันเลยนะคะ นี่นะคะ ประตูบ้านน้องหอมนวลก็พังหมดแล้วนะคะ คือไม่มีใครซ่อมแซมให้นะคะ ก็มีป้าๆ แม่ๆ น้องหอมนวลนะคะ ก็มาซ่อมแซมให้นะคะ ก็แบบนี้นะคะ ไม่มีผู้ชายอะไรซ่อมแซมให้นะคะ นี่ประตูบ้านก็เป็นแบบนี้นะคะ น้องก็เริ่มเป็นสาวแล้วนะคะ จะให้รู้นะคะ ว่าประตูเนี่ยเป็นแบบนี้เลยนะคะ นี่รั้วบ้านก็เป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็นี้นะคะ น้ำบ่อนะคะ ที่น้องเขาใช้ตอนนี้เลยนะคะ ใช้แบบนี้ทุกวันนะคะ น้ำบ่อก็เป็นแบบนี้นะคะ นี่ น้องเขาก็เป็นสาวเนาะ เวลาอาบน้ำเนาะ นี่น้ำบ่อน้องเขานะคะ น้องเขาก็ลำบากมากเลยนะคะ นี่เป็นที่อาบน้ำน้อง จะให้ดูแบบอย่างนี้เลย นี่นะคะ ใส่ผ้าถุงแล้วก็อาบน้ำอะไรแบบนี้นะคะ ตอนเย็นนะคะ น้องเขาก็จะมาตักน้ำนะคะ เพราะจะไปใช้ในบ้านนะคะ ใช้ทำอาหารกับข้าวนะคะ สวัสดีค่ะ น้องหอมนวล
สวัสดีค่ะ
<laughs> นี่นะคะ จะทำอะไร
ตี้อิดน้ำ
ตี้อิดน้ำ อิดน้ำไปยัง
ใส่นะคะ
ตักใส่ในเฮือนไว้ซัง
ไว้ล้างจาน
ไว้ล้างจานนะคะ ทำกับข้าวเนาะ <laughs> นี่นะคะ น้องก็จะก้าวน้ำนะคะ น้องเขายังไม่มี อุ้ย น้ำบ่อไปซัง หมอกอ่ะ น้ำไม่ออกนะคะ เพราะว่าเก่าแล้ว ก็ต้องนี้ก่อนนะคะ แถมน้ำก่อน อ๋อ ถ้าแถมสีมันที่ออกเนาะ นี่นะคะ ต้องจับเข้ากันอย่างนี้ก่อน ทำแบบนี้ทุกวันไหม ถ้าเวลาอาบน้ำเนาะ
ไก่แค่นี้
อาบน้ำไปแค่นี้ เวลาน้องอาบน้ำนะคะ ก็ต้องก่อนที่จะอิดน้ำนะคะ ก็ต้องแถมแบบนี้ก่อนนะคะ ชีวิตประจำวันของน้องเขานะคะ ออกเตอร์ เอ้ย ออกแล้ว นะคะ น้องก็ตกแล้วนะคะ น้องหอมนวล เวลาเข้าห้องน้ำเนี่ยตอนกลางคืนเนี่ยทำยังไง
ใช้ไฟโทรศัพท์
โทรศัพท์ เราก็อะไรนะ ถ่องไฟโทรศัพท์ แล้วก็เปิดไฟโทรศัพท์ แล้วก็ไปเข้าห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำไกลเนาะ กลัวไหม
ไม่กลัว
ไม่กลัวนะคะ เพราะว่าน้องชินแล้วนะคะ น้องใจแข็งมากเลยนะคะ เป็นสาวแล้ว เป็นสาวน้อยแล้วนะคะ นี่ น้องเขาเนี่ยหิ้วน้ำไปประมาณนี้เลยนะคะ เอาไปบนบ้านนะคะ นี่นะคะบ้านน้องก็เป็นแบบนี้นะคะ เมื่อตอนเด็กๆนะคะน้องก็มาเล่นกับพี่ใหม่นะคะ ก็เลยเล่นกันตามภาษาเด็กๆเนาะที่นี่เลยนะคะ ก็ตอนนี้ก็เป็นบ้าน น้องหอมนวลไปแล้วนะคะ นี่เราเป็นบ้าน นี่ในบ้านนะคะ นี่ฝาผนังอะไรก็พังหมดแล้วนะคะ นี่นะคะ นี่พังหมดแล้ว นี่ทีวีน้องก็ใช้นะคะ เมื่อ วันก่อนพังนะ แต่เลี้ยวแต่สิ่งเราออกอยู่วะหอมนวล ฮะ ออกนะคะ เพราะว่าไปซ่อมมานะคะ นี่พ่อน้องหอมนวลนะคะ คือพี่ชายของแม่นะคะหน้าตาก็จะเหมือนกันหมดเลยนะคะ นี่คือ เวลาฝนตกนะคะ อะไรก็ ฝนก็ลงมานะคะ ก็ต้องเอาอันนี้มามุงไว้นะคะ นี่ <laughs> ดินขอก็พังหมดแล้วป่องหมดแล้วนะคะ นี่ดูสิป่องหมดแล้ว ผมว่านอนตรงนี้นะ น้องก็นอนนอกนี่นะคะ นี่นอน แบบนี้นะคะน้องยังไม่มีห้องนะคะ อันนี้ผนังก็พังนะคะ ต้องเอากระดาษนี้มาคั่นไว้แบบนี้นะคะ น้องก็จะทำกับข้าวนะคะ ตอนเย็นนะคะ อันนี้คือห้องนอน ของ แม่นะคะ ขออนุญาตน้องแล้วนะคะ ก็แบบนี้เลยนะคะ โยนก็เร็วจังโก ในโกนะคะ นี่เลยนะคะ นี่นะคะ ให้พี่ FC นะคะได้ รู้นะคะ ว่าน้องอะลำบากมากเลยนะคะ ต้องใช้ชีวิตแบบนี้นะคะ เมื่อก่อนเนี่ยอยู่กับแม่นะคะ แล้วก็แม่ก็แต่งงานแล้วก็มีครอบครัวใหม่ก็เลยน้องก็เลยอาศัยอยู่ คนเดียวนะคะ เพราะว่าตอนนั้นก็มียายเนาะ ยายมา เป็นยายมาเฝ้าน้องอยู่นะคะ มา น้องอยู่นะคะ เพราะว่ายายเพิ่งเสียไป เริ่มจะ2 อาทิตย์แล้วเนาะ คิดถึงยายไหม
คิดถึงค่ะ
คิดถึงนะคะ เพราะว่า น้องก็โตมากับยาย นี่อันนี้ก็คือประตู หลังบ้านนะคะ ก็พังหมดแล้วนะคะ อะไรก็พังหมด จะทำกับข้าวอะไรนะ จิ้นไข่นะคะ ทอดไข่กินนะคะหมูตอนเจ้ากินข้าวกับซัง
ลูกจิ้น
ลูกจิ้น ให้จื้อกิน
จิ้น
หมออยู่อ่ะ
อ๋อ
หมอนะคะ หมอก็คือน้องตอนเช้านะคะ น้องเขาทำลูกชิ้นทอดนะคะ นี่น้ำมันใครไปซื้อก็เรียกว่า เท่าไหร่แล้วตอนนี้น้ำมันอะ
สีไป
สี่ อ๋อสี่ยังไปอะ 4,000 กว่านะคะน้ำมันนะคะ อันนี้คือน้ำกินของน้องนะคะนี่นะคะ จะให้รู้นะคะน้องตักมากินเองนะคะ เพราะว่าไม่มีตังค์ซื้อน้ำนะคะ ก็อันที่ประหยัดได้ก็ประหยัดนะคะ นอนบ้านคนเดียวกลัวไหม
อืม
ไม่กลัว ไม่กลัวนะคะ อันนี้ข้าวเหรอ
อืม
หุงเหมือนเจ้าอ่ะ
อืม
หุงไหลก๊อกวันนี้
ก็
ก๊อกเร็วนี่นะคะ น้องเขาก็หุงตอนเช้านะคะ กินสามครั้งเนาะหมออยู่อ่ะ โอ้หมออยู่เหรอ เฮ้ยน้องเขาหุงข้าวก็เป็นข้าวน้องนะคะ เก่ามากเลยนะคะ นี่ หุงข้าวน้องเก่ามากเลยนะคะ นี่นะคะ น้องหนุ่มก็เอาไข่มาให้น้องเขานะคะ3 พ
พ่อไง
พันไงแต่นี่ตั้งน้ำร้อนไม่ใช่น้ำมันก่อนนะคะ หมออยู่อ่ะนี่ทำเป็นไหม
ว่า
หมอ <laughs> ทำเป็นนะคะ หมอก็คือทำเป็น นี่ช้อนชันน้องเขานะคะ ประมาณนี้นะคะ น้องคำลน ไปจ่ายกับข้าวหมดไปวันละเท่าไหร่ตอนเช้า
มันได้อย่างนี้
1,000 จ้าใช่ไหม อุ้ยน้ำมันร้อนได้ยังเนี่ย
พอ
จะทอดกี่ฟอง
สองหน่อย
2 หน่วยนะคะน้องเขาฟังออกทุกอย่างเลยนะคะ2 ฟองนะคะ <laughs>
ใส่
ใส่รอห่อนแล้วก็
อืม มาสัมผัส
ไม่น้ำต่อยกันได้เนี่ย ตักต่อยกันได้ นี่
เอ้ย
ใส่ใส่เลย เท้าออกมาใส่ตั้งหนอกอะไรมันแตกใส่ มือน่ะ อุ้ย พริกไหมพริกไข่ไหมเดี๋ยวเข้มนะ นี้นะคะคือตู้กับข้าวน้องนะคะ ก็จะมืดๆนิดนึงนะคะ ก็ตู้กับข้าวน้องนี่ตอนเช้านะคะ น้องก็ทอด นี่ลูกชิ้นกินนะคะ ก็เหลือนิดนึงนะคะ แล้วก็ถั่วพูยี่นะคะ ก็มีแค่นี้นะคะ กับข้าวน้องนะคะ น้องคือสู้ชีวิตมากเลยนะคะ อ๋อ นี่นะคะ น้องเขาก็ใช้ผ้านี้แบบนี้ล้างจานเองนะคะ แบบนี้เองนะ นี่ตลอด นี่แบบนี้เองนะคะ เรามาแล้วนะ นี่นะคะ น้องก็กำลังทำงานเนาะ เพราะว่าอะไรนะคะ ตอนนี้นะคะ ก็ถ้าเวลาฝนตกนะคะ ถ้าน้องไม่เอาทรายใส่แบบนี้นะคะ ก็จะน้ำนะคะ จะท่วมที่แบบนี้หมดเลยนะคะ เรือนไม่ไล่เลยนะคะ คือน้องน่าสงสารมากเลยนะคะ น้องนะคะกำพร้าพ่อตั้งแต่เด็กๆ ตั้งแต่น้อยๆเลยนะคะ ประมาณ 5 6 7 ปีนี่แหละ ไม่แน่ใจแล้วนะคะ ก็นานแล้วนะคะ ก็แม่น้องนะคะ ก็ไปแต่งงานกับครอบครัวใหม่นะคะ แต่งงานกับแฟนใหม่เนาะ ก็ไปมีครอบครัวใหม่นะคะ น้องก็ใช้ชีวิตคนเดียวนะคะ แล้วก็ตอนนั้นนะคะ ตอนที่ยายยังไม่เสียนะคะ ยายก็เสียประมาณอาทิตย์กว่า ประมาณ 2 อาทิตย์แบบนี้นะคะ ก็ตอนนั้นเนี่ยยายก็ยังมาเฝ้าน้องนะคะ เป็นเพื่อนน้องนะคะ ตอนนี้ยายก็ไม่อยู่แล้ว ยายก็เสียไปแล้วนะคะ น้องก็ต้องใช้ชีวิตคนแบบนี้คนเดียวนะคะ น้องก็ตื่นเช้ามาก็มาหุงข้าวนะคะ แล้วก็ต่างข้าวหวาดนะคะ ต่างข้าวหวาดก็คือเอาข้าวนะคะ ไปไว้ที่หิ้งพระแบบนี้นะคะ แล้วก็ตอนเย็นนะคะ น้องก็แล้วก็ทำกับข้าวกินนะคะ ถึงตอนกลางวันนะคะ ตอนเย็นน้องก็มาตักน้ำนะคะ ใส่ อันที่จะไว้ใช้ตอนล้างจานทำกับข้าวอะไรแบบนี้นะคะ ก็ตักนะคะ แล้วก็ตักน้ำเข้าห้องน้ำข้างล่างอีกแบบนี้นะคะ คือน้องน่าสงสารมากเลยนะคะ ก็น้องก็จะซึมๆเศร้าๆนิดนึงนะคะ ไม่ค่อยยิ้มเท่าไหร่เนาะแล้วก็น้องก็จะเป็นคนเก็บตัวนะคะ เก็บตัวอยู่ในบ้านนะคะ เวลาจะทำอะไรแบบนี้ก่อนนะคะ ก็ค่อยออกมาแบบนี้นะคะ ก็พ่อของน้องนะคะก็คือพี่ชายของแม่น้องหอมหนุ่มนะคะ ก็เป็นญาติกันนะคะ อยู่บ้านติดกันเลยนะคะ ถ้าน้องหอมหนุ่มช่วยอะไรได้น้องหนุ่มก็จะมาช่วยน้องอยู่นะคะ ก็จะให้ดูแล24 ชั่วโมงก็ ไม่ได้เนาะเพราะว่าต่างคนก็ต่างทำงานแบบนี้นะคะ ก็ดูแลกันอยู่นะคะ ช่วงนี้น้องหนุ่มก็อยู่แต่บ้านเนาะเพราะว่าพอน้องหนุ่มเจ็บนะคะ ก็เลยไม่ไปในเมืองเห็นน้องเนี่ยเข้มแข็งมากแล้วก็สู้ชีวิตมากเลยนะคะ เหมือน ในละครเลยนะคะ ชีวิตน้องนะคะ น้องอยากได้อะไรก็ไม่ได้ น้องอยากกินอะไรก็ไม่ได้กินนะคะ ตามใจชอบนี่ไม่ได้เลยนะคะ เวลาน้องหนุ่มมีอะไรน้องหนุ่มก็มาแบ่งๆให้น้องนะคะ ก็เราก็ช่วยกันดูแลน้องนะคะ จะให้ดูแลน้องตลอดไปก็ไม่ได้นะคะ ไม่รู้ว่าอนาคตข้างหน้าน้องจะเป็นยังไงนะคะ ก็ตอนนี้นะคะอันที่ช่วยได้ก็ช่วยกันนะคะ คือน้องนะคะไม่รู้ว่าความสุขเป็นยังไงนะคะ น้องขาดความอบอุ่นตั้งแต่เล็กแล้วนะคะ ทำไมน้องหนุ่มเพิ่งมาถ่ายน้องออก กล้องตอนนี้นะคะ เพราะว่าเมื่อก่อนนะคะ น้องไม่มีความมั่นใจ ในตัวเองเลยนะคะ เลยน้องไม่กล้าถ่ายเลยนะคะ ตอนนี้น้องก็ รู้สึกนะคะ มีกำลังใจแล้วก็มี ความมั่นใจมานิดนึงนะคะ น้องก็มาถ่ายนะคะ คือน้องเนี่ยไม่ไปไหนเลยนะคะ เก็บตัวอยู่บ้านนะคะ ถ้าอะไรที่จำเป็นจริงๆนะคะ น้องก็ไปแบบนี้นะคะ น้องก็ไม่ค่อยมีเพื่อนนะคะ ถ้าตอนกลางคืนเนี้ยเมื่อก่อนนะคะ น้องก็จะนอนคนเดียวนะคะ แต่ตอนนี้นะคะ น้องก็ตอนกลางคืนน้องก็จะไม่นอนคนเดียวนะคะ แล้วนะคะก็ไปนอนกับญาตินะคะบางวันก็ไปนอนกับป้านะคะ ตอนนี้น้องก็ไปนอนกับป้าเนาะเพราะว่าเมื่อก่อนเนี้ยน้องก็ นอนคนเดียวนะคะ น้องเป็นคนที่เข้มแข็งมากนะคะ เป็นเด็กคนเชียงตุงคนหนึ่งนะคะ ที่สู้ชีวิตมากเลยนะคะ อยู่บ้านคนเดียวนะคะ โชคดีของน้องคืออยู่ใกล้ญาติๆนะคะบ้านติดกันนะคะ ก็ญาติๆก็เลยช่วยกันดูแลน้องนะคะ น้องก็โชคดีที่อยู่ใกล้ญาติๆแบบนี้นะคะ คือน้องมีปุ่มในใจนะคะ แบบว่า ไม่ค่อย แสดงออกเท่าไหร่แบบนี้นะคะ แล้วก็เวลาน้องขนมถามน้องนะคะ น้องก็จะร้องไห้นะคะ น้องหนุ่มก็ไม่กล้าถามเท่าไหร่นะคะ น้องก็จะอึดอัดใจแล้วก็อยากร้องไห้นะคะ น้องหนุ่มก็ ไม่ได้ถามน้องอะไรมากเท่าไหร่นะคะ เวลาน้องนะคะจะไปออกงานอะไรนะคะ ก็เสื้อผ้านะคะ ก็ใส่แต่ชุดเก่าชุดเดิมนะคะ นานๆทีนะคะแม่ก็มาซื้อเสื้อให้แบบนี้นะคะ ชุดไตแบบนี้นะคะ ชุดไตเนี่ยปีนึงเนี่ยเขาเป็น 2-3 ครั้งนะคะ เวลาเพื่อนใส่นะคะ น้องก็ไม่ได้ใส่นะคะ น้องก็รู้ตัวเองนะคะ ว่ามีแบบไหนก็ใส่แบบนั้นนะคะ เวลาไปงานอะไรนะคะ น้องก็อยู่บ้านเนาะ ก็ถ้าเขามีงานในหมู่บ้านน้องก็ต้องไป แทนแม่นะคะ แทนแม่อะไรแบบนี้นะคะ เพราะว่าแม่ไม่อยู่บ้านนะคะ น้องต้อง ทำเขาเรียกว่าอะไรอะ เขาเรียกว่ายังไงอะทำหน้าที่แบบว่า ถ้าในหมู่บ้านเขามีอะไรเนี่ยเขาก็จะให้คนในหมู่บ้านไปช่วย มีงานอะไรก็เขาจะให้คนในหมู่บ้านไปช่วยนะคะ น้องก็ต้องไปแบบนี้นะคะ เพราะว่า ใครก็ไม่อยู่บ้านมีน้องคนเดียวแบบนี้นะคะ เมื่อก่อนนี้ยังดีนะคะ มียายนะคะมาเป็นเพื่อนน้องนะคะ แต่ตอนนี้ไม่มีนะคะ ยายก็เสียไปแล้วนะคะ คือน้องน่าสงสารมากเลยนะคะ ก็ถ้าพูดมากๆน้องก็จะร้องไห้แบบนี้นะคะ น้องก็เป็นคน อึดอัดใจเนาะแบบว่าครอบครัวคนอื่นเขามีพ่อแม่ลูกแล้วก็แบบนี้นะคะ แต่น้องเนี่ย พ่อก็เสียไปแบบนี้นะคะ แต่ว่ามีพี่สาว ต่างแม่กันแบบนี้นะคะ พ่อเร็วกันแต่ไม่ใช่แม่เร็วกันนะคะ แต่ว่า พี่สาวก็อยู่ไกลนะคะ ก็พี่สาวก็มาช่วยเหลือน้องนะคะ เวลาน้องขาดอะไรนะคะ พี่สาวก็มาช่วยเหลือน้องอยู่นะคะ เพราะว่า อยู่ไกลด้วยนะคะ อยู่ไกลเนาะ เพราะว่าน้องหนุ่มนะคะ แล้วก็ญาติๆนะคะ อยู่ใกล้กันก็ช่วยดูแลน้องนะคะ เล็กๆนะคะ ขาดความอบอุ่นนะคะกำพร้าพ่อกำพร้าแม่นะคะ ในเชียงตุงนะคะ ก็มีหลายหมู่บ้านก็มีหลายคนอยู่นะคะ แต่ว่า น้องนะคะสู้ชีวิตมากเลยนะคะ ก็น้องหนุ่มก็มาเป็นกำลังใจให้น้องมาเล่นน้องนะคะ แล้วก็ บางทีก็เรียกน้องนะคะ ไปเล่นที่บ้านนะคะ มีอะไรก็ แบ่งวันกันแบบนี้นะคะ เคยไปเที่ยวที่ไหนไหมเคยไปเที่ยวที่ไหนไหม
ไก
เคยไปไหนปะคะ น้องนะคะไม่เคยไปเที่ยวที่ไหนเลยนะคะ วันๆก็อยู่แต่บ้านแบบนี้นะคะ ถ้าจะไปที่ไหนก็ไม่ไล่นะคะ เพราะว่าเพื่อนเนาะเพื่อนไปเที่ยวนะคะ น้องก็ไม่ไล่ไปเที่ยวด้วยนะคะ เพราะว่าน้องนะคะไม่มีงบที่จะไปกับเพื่อนๆนะคะ ปีนี้เนาะปีนี้ก็ขึ้นเรียนอยู่เนาะ ก็ปีนี้นะคะน้องก็ขึ้นเรียนได้นิดนึงนะคะไล่ประมาณ ไม่กี่เดือนเองนะคะ ซึ่งนะคะงบไม่มีนะคะ ก็เลยออกจากโรงเรียนแล้วนะคะ ก็ มาอยู่บ้านแบบนี้นะคะ มีงานอะไรก็ทำแบบนี้นะคะ ก็ ค่าเรียนก็แพงนะคะ ก็เลยแบบว่าไม่เรียนแล้วนะคะ ถ้าไปโรงเรียนเนี่ยค่ากับข้าวอีกค่าอะไรอีกนะคะ แล้วก็ค่านู่นค่านี่เนาะมันก็จะมีหลาย ๆ อย่างนะคะ น้องก็ไม่ได้เรียนแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ก็เราสองคนนะคะ ก็จะขอตัวลาไปแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์ <laughs> อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้น้องหอมหนุ่มเชียงตุงด้วยนะคะ แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้น้องหอมนวลด้วยนะคะ เด็กน้อยที่สู้ชีวิตมากเลยนะคะ เหมือนในละครเลยนะคะ ชีวิตน้องนะคะ ไม่รู้ว่าความสุขอยู่ที่ไหนนะคะ แล้วก็ไม่เคยรู้ความสุขเลยนะคะ ความสุขเลยยังไงเนี่ยไม่เคยแบบรู้เลยนะคะ แล้วก็น้องขาดความอบอุ่นนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะลาไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ